สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มามีโอกาสครับมาเยี่ยมชม สวนทองสองชั้นนะฮะ ของป๋ารังสรรค์บ้านโพธิ์เจริญ ตำบลชะโนด อำเภอหว้านใหญ่มุกดาหารนะครับ มาเยี่ยมสวนเพิ่นผู้ดีมีโอกาสผ่านมาครับ สวนทองสองชั้นครับ ป๋ารังสรรค์ คนดังแห่งมุกดาหาร กำลัง เปิดน้ำครับระบบน้ำให้เบิ่ง สวนเพิ่นอู้คักเลยเนื้อที่จักไรกว่าปะ
สามไร่สองงาน
สามไร่สองงานครับมีบ้านหลังบักใหญ่หนึ่ง
แม่นเกษตรกรตัวอย่าง
อ่านะครับตอนนี้กำลัง เบิ่ง ให้ระบบน้ำครับน้ำสปริงเกอร์น้ำหยดระบบน้ำตัวนี้ เสียพายางมาปูบ่ครับนี่เสียยังนี่
แม่นครับแม่นแม่น
เลี้ยงปลาว่านบ่ครับด้วยอะไร
เฮ้ยบอกไป
<laughs>
โอเคก็ได้
เออจะเอาผายางมาปูเอาปลานิ่นปลาเข็งปลาดุก
เออ
ปลาร่วมร่วมปลาทุกชนิด
เออมาลงปลาร่วม
ปานิโมเด้
ปลากินพืช
ปานิโมผมแจ้งอยู่ว่าปานิโม
อ่า โอ้สุดยอดเลยนี่ครับเจ้าของสวนครับผม
เนี่ยนี่ของ
เอาเอาเอา
เอ่อคนรูปรอ
บ่รอบ่คือหัวหน้าดอกโอเคโอเคไป
อืม ครับเอ้ามีบักม่วงโอ้ยมีบักคุกสุดยอดครับพี่น้อง อ่าเบื้องในระบบน้ำพ่นแตกจอดจัดสะออนน้ำพ่นครับ
ได้สดบ่นี่
ถ่ายวิดีโอครับ
โอ้เดี๋ยวก่อน
อืมบักเขือ เออบักเขือก็มีบักเขือสันเขือยาวบักพริกมีบักพริกดกบ่ดก บักคุงเตี้ยบ่เตี้ยโอ้ย
อุ้ย
อืม
เออ นี่ปะ
เนื้อที่สามไร่ครับผมบ้านหนึ่งหลัง อืม สอน แต่ก่อนก็เป็นป่าเนาะครับเป็นสวนอ้อยเนาะมาเฮ็ดใหม่โอ้ป่าเพิ่นคักดีครับ นี่ครับผม การจัดระบบน้ำ สวนเพิ่นหมักคุ้งหมักสีดาหมักม่วง พืชผักสวนครัว หมักคุ้ง โอ้ยบางเนี่ยครับความรกบักคุ้งบักคุ้งอัน บักคุ้งอย่างพันฮอลแลนด์ครับโอ้ยสุดยอดบางเนี่ย อืมบักคุ้งหมักสีดาครับ อ่าบางเนี่ยผม ดกเป็นดกครับพี่น้องครับ เอ้า พี่น้องเบิ่งความสวยความงามครับเขียวขจีนะครับพืชผักสวนครัว ผักนั่งอ่างหญ้ามีครบ วงจรนะครับ มาเยี่ยมชมมาเบิ่งไงครับตัวอย่างของ สวนทองสองสั้นนะครับบ้านโพเจริญนะครับโดยป๋ารังสรรค์เพิ่น รังสรรค์ผลงานหมองเนี่ยผลมักชีดาครับพี่น้องโอ้ยอ่อนซ้อนหลาย อ่า อืมเป็นขาเหลืองขาแดงครับ น้อยนาอืมฝรั่ง มะพร้าวน้ำหอมนะครับเออบักม่วงเบาเบาเบาบักม่วงหนักก็มี ละมุด โอ้ยอ่านบ่หลายมันหลายโพดครับ อืมประเภทผักนี่มีเบิดอืมตั้งแต่ผักสมิก อันนี้ก็ต้น มะไฟ
มาไฟมาไฟ
อืมมะไฟละมุดพุทรา อืม มีเบิดโอ้ แน่ผมบ่มีแต่แต่บักทุเรียนมันวะ เอา เบิ่งรูปแบบตัวอย่างเพิ่นครับ อืมผู้ใดสิไปเฮ็ดนำ มาเบิ่งมาแบบมาปรึกษาหารือมาให้คำแนะนำได้เบิด อืมเป็นเกษตรตัวอย่างอีกหนึ่งครับผม อืมอันนี้ก็ผักผักหนอก ครับแนวกินกับลาบบักแข้งบักเครื่องผู้ตูมซาอุกล้วยน้ำว่า เออส้มโอ โอ้ยไรอยู่นี่บ่บดหรอกครับผมมันหลาย โอ้คักเลยครับผมเปิดน้ำ อืม หลาย เอาพี่น้องครับ ออนซ่อน มานำเสนอพี่น้องครับผมสิพาไปเยี่ยมสวนนะครับผู้ใดสวนงามๆนี่ แนะนำมาได้เด้อนะครับ ฝากไว้เนี่ยครับมัน ช่องน้อยๆก็ได้ครับ เอาเดี๋ยวเบิ่งสำนีครับผม คักลีออนซ่อน เออบางเป็นภารกิจเพิ่นก็นอนอยู่เนี่ยครับนี่นอนปีเนี่ยอุ้ยคักนอนปีเบิ่งบรรยากาศในสวน อืมเข้าสวนแล้วความสุข บั้นปลายชีวิต อืมไฟฝันหลายคนครับมีเฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย เอาอยู่ดีไม่แห้งครับผมพอกันไหมครับผมคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ